ใส่อีกน้ำอ่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า จุงกะสวัสดีเอาบองโอนกุบเพียเด้อจ้า
มา <laughs> มาพอกับเฮาสองคนอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สาวสุรินทร์กินแซ่บเด้อจ้ะมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเฮ็ดเฮ็ดเองพี่น้องคิดอยากเด้อพี่น้องเฮ็ดเองก็ใส่หลายๆไปโหลดเด้อพี่น้อง
อืม เป็นตาแซ่บเบิ่งน่ะเบิ่งน่ะ
เน้นลูก
มีแต่ตอนเนื้อ
ลูกชิ้นกับเนื้อเด้อจ้ะโอ้พี่น้องเอ้ยปรุงแบบเผ็ดๆแซ่บๆเลยสีไหมชิมก่อน
ชิมเบิ่ง
โอ้ฝีมือของยายแก๊สเด้อเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืม
กูนั่ง <laughs> นี่มีกะปิน้ำเด้อจ้ะพี่น้องโอ้กลิ่นไหมกินไหมปกติจิ้มกับบักทั่ว
มีแต่เนื้อมีแต่ผัก ไปเอาบักพริกมาพี่น้อง
มีผักใบโหระพาด้วยจ้ะบักทั่วแล้วก็ถั่วพูด้วยจ้ะผักอืม
อื
ว่า
ม
พ่อพี่กินน้องกะปิแซ่บ
โอ้โหเนื้อตอนใหญ่โพด
มีแต่เนื้อโอ้ยเส้นเละหมด
อืม
ขอขยับมาเนี่ยอืมอืมอร่อย
อืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยหาเส้นบ่พ้อมีแต่เนื้ออืมอืมบ่ต้อง
ใส่ ทั้งกระดูกหมูใส่ทั้งลูกชิ้น
บ่ต้องนั่งดอกคันตังพี่น้องอืมเอาจั่งซี้ล่ะนี่ยองๆ
<laughs> อืมอืมอืม
โอ้ย
เนื้อ
ลมก็พัดเย็นดีเด้อพี่น้อง
หัวต้มแห้ง
อืม พี่น้องเอ้ย มีแต่เนื้อ
โหระพางามๆอืมเนาะ
อืม พี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกชิ้นไหม อืม
สดน้ำ อืม
อืม
หิวก็เฮ็ดเองไปโลด ฝีมือยายแก๊สคนเดิม อืม
อืม อืม
อืม กินคนละจานปรุงบ่คือกันพี่น้อง
อันนี้กินเปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม
อืมกิน กินเปรี้ยวหวาน อืม
อืม
จิ้มกินน้ำกะปิมา อืมแซ่บ อืม โหระพาใหญ่ๆ โอ้ย อ๋อคือให้ยากแท้
อืม
อืม
อืม อืม
อืม กระดูกหมู ซี่โครง ลูกชิ้นก็ง่ายโพด
ใหญ่แฮง
อืม <chuckles> แซ่บ วันหยุดก็หาแต่แนวกิน
ว้าพี่น้องแซ่บ อืมพูดไป ใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้แซ่บ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อ
ว้า
อืม อืม เอางั้นเค็มมาหน่อย
อืม
อืม เต็มถ้วยอร่อย หิวแห้ง แทะ ซี่โครงไหม โอ้ซี่โครงเขามีแต่เนื้อตัวนี้ กระดูก
โอ้ แซ่บ
อืม อืม เนื้อ เนื้อซี่โครงอร่อย
อื้อฮือ
น้ำหมดอ่ะ
ซดน้ำแซ่บ น้ำซุปแซ่บแรง
อืม เนื้อติดกระดูกแซ่บ อืม
อืม
ไปแล้วละกุ้ง <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ย
อืมเหนียวนัวคัก
กระดูก ต้นหน่อย เนื้อล้วนๆเลย เนื้อติดกระดูกไหม
อืม
อืม
มีแต่เนื้ออ่อนๆ
อืม
เปื่อยคัก
อืมแซ่บแฮง เนื้อติดกระดูกไหม
อื ม เปื่อย
อืม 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 ร่มเย็นสบาย อืม
กระดูกเปื่อยแห้ง
อืมเปื่อยอีหลี
โอ้ย มันเข้ากัน ไม่เมื่อยอ่ะ
เมื่อย โอ้ย เฮ็ดมาบักหลาย ไปเมื่อกี้ อืม อืม
กินพี่น้อง ง่าย
เนื้อเต็มจาน กินอันนี้เนื้อไปเมื่อกี้คำหนึ่งโอ้
อ๋อ
เนื้อล้วนๆ
ว้า อืม พี่น้องเอ้ยเปื่อยแห้ง อื้อหือ
ยังจะเกิด
เนื้อเขาเปื่อย
หึ
<laughs>
หนังกันตัง
นางกันตังเอาเด้อพี่น้อง อืม
โต๊ะมันสูงไหม เบื้องหลังมัน
อืม
ลมเย็น อืม อืมเดี๋ยวเอา เซสูมาก ใหญ่ดีขนาดอืม กินเอาเนื้อ
โอ้ย
โอ้ย อืม เริ่มเผ็ดแล้ว
อืม เบิ่ง
อืม
พี่น้อง
สะใจเลย
เนื้อเปื่อยๆไหมเปื่อยแห้ง
ซื้อมากินบ่อิ่มมันพี่น้อง
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
อิ่มกว่า
ใส่ทั้งกระดูก ลูกชิ้นเนื้อโอ้ อืม ง่ายโพดนะ ลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้นใหญ่แห้ง
อืมน่ะ
อืม
นั่นพูน
อืม
เสียง
งัวห้อง
งูห้อง
โอ้ยชื่นใจ
อืม
เนื้อเต็มถ้วยพี่น้อง เนื้อหลาย ใส่มาย้านบ่อิ่ม
กินกินบ่หมดเลย
อืมจั่งใดล่ะ กินบ่เบิด ใส่เส้นมาก็ น้อยเดียวเด้พี่น้อง
เน้นแต่เนื้อ <laughs> อันนี้ใส่เส้นหลาย
อืม
โอ้ย อืม
โอ้ย
พอส่ำนี้
อิ่มแล้วพี่น้องโอ้ย
เต็มถ้วยโพด โอ้ยมันแดงโพดแหม โอ้ยผักเจิมล่ะ
อืม โอ้ยอิ่ม อิ่มแฮงพี่น้อง
โอ้ย ผู้ใดที่ <laughs> สิเว้าว่าหยังวะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนำเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า โอ้ย
เหม็นมาหลายๆเด้อพี่น้อง
<laughs>